สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเต้มงคลกิตติ์ยื่นคำขาดวิธีพี่น้องประชาชนคนไทยจะได้ปลดแอกจากระบอบเผด็จการประยุทธ์สสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ออกมาโพสต์ข้อความระบุ #ยุติปัญหาบ้านเมืองด้วยกีฬา #เมื่อลุงตู่ส่งรมว.เฮงสู้แทนจริง #ผมรับคำท้าไม่เกี่ยงน้ำหนักครับ #สสเต้คนของประชาชนผมจะสู้ถึงที่สุดเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยจะได้ปลดแอกจากระบอบเผด็จการประยุทธ์ประเทศมีทางออกไม่ต้องใช้ตำรวจทหารมาใช้อาวุธปราบปรามประชาชนเพื่อปกป้องอำนาจตนเองอีกต่อไปจะได้มีวัคซีน mRNA ฉีดทุกคนอย่างรวดเร็วคนตายน้อยลงติดเชื้อลดลงธุรกิจทุกชนิดกลับมาเปิดเหมือนเดิมประเทศกลับคืนสู่ความสงบสุขเงื่อนไข 1 มวยคาดเชือกแบบใส่นวมใช้ศอกเข่าเท้าได้ 2 นายกรัฐมนตรีเซ็นใบมอบอำนาจขึ้นชกแทนเปรียบเหมือนนายกรัฐมนตรีขึ้นชกโดยมีมติครม.รับรอง 3 ถ้ารัฐมนตรีเฮงชนะน็อกหรือชนะคะแนนผมลาออกจากสสแต่ถ้าผมชนะน็อกหรือชนะคะแนนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องลาออกจากตำแหน่งเพื่อสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่ 4 กรรมการมี 5 คนอาทิประธานองคมนตรีประธานรัฐสภาผู้นำฝ่ายค้านประธานกกต.ผู้แทนประชาชนเลือกผ่านโซเชียลมีเดีย 5 ถ้าเกิดน็อกหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันพิการหรือเสียชีวิตห้ามเอาเรื่องกันในภายหลัง 6 แข่งขัน 5 ยกยกละ 3 นาทีณสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน #สุขภาพสสเต้อายุ 40 ปีสูง 178 เซนติเมตรน้ำหนัก 79 กิโลกรัมความดันปกติ 70 110 ไม่เป็นโรคความดันเบาหวานรมต.เฮงอายุ 47 ปีสูง 185 เซนติเมตรน้ำหนัก 103 กิโลกรัมสุขภาพความดันเบาหวานปอดไม่ทราบปร.ถ่ายทอดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจโซเชียลวันเวลาสถานที่จะนัดอีกทีถ้านายกรัฐมนตรีตกลงในเงื่อนไขนี้แบบลูกผู้ชายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ